นะก็ set skill ที่เอาไว้ผ่านไอตัวตัว ทราย Sandman Sandman สีส้มนะฮะ นี่เลย skill ตามนี้เลย นี่นะครับ โล่ก่อนเลยเพิ่ม Attack และ Defense นะครับ แล้วก็ทางทีมแล้วก็ Smite ตามด้วย Holy Cross Archangel Holy Cross ตามเดิม เจ้าประจำ แล้วก็อันนี้ครับ ลดสถานะแล้วก็ใบปลดอาวุธ แล้วก็ Earth Spike แล้วก็ Meteor ที่จริงมันต้องสับกันนะมันถึงจะแรง แล้วก็ assasin นะฮะ เป็น skill กิมทูธเตะทรายขัดจังหวะศัตรูเหมือนกันฮะ แล้วก็อันนี้เป็นลบ buff ศัตรู แล้วก็โซนิโบ ของพีทเป็นนี่เลยพิลูมานะฮะ แล้วก็พิลูมาตามด้วย กอดเพลย์นะฮะ แล้วก็อ่า Sanctuary แล้วก็ Exorcist Hymn นะครับผมนะ ส่วนของ Status นะครับ ที่ที่มีการแก้ไขนิดหน่อยนะฮะ status ของตู้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เสกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ Assassin Assassin ก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ ที่เปลี่ยนไปจะเป็น priest นะครับ priest นี่เลยไปไปแก้ไขเป็น up in ฮะ dex ไม่ได้อัพเลย แล้วก็ไปลง เอ จี เอ จี ห้าสิบนะครับ เพื่อให้มันออก skill ไวกว่าเดิม ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับนะประมาณนี้นะ บอกเลยว่าอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าผ่านยังไง ดูอีกรอบ ไปดูภาพภาพช้าอีกรอบนี่เลยฮะแอดแอดคิดไปก่อนเลยใช้จะไปขัดพอดีจังหวะขัดพอดีเลยนะฮะ Sanctuary นะฮะปั๊บยังมีฮิวอยู่ Meteor ลงมาปุ๊บศัตรูโดนเบรกครับอือหือจังหวะโคตรดี แล้วก็จังหวะมันแซนโอ้โหแรงเหลือเกิน เรียบร้อยครับเบรกครับ นี่โอ้โหนกฮูกใช้มานารีมูเวอร์ว่ะ เอาเรื่อง จังหวะดีจัดๆครับ ประมาณนี้เลยอะแล้วก็มาดู roll skill อีกรอบ อีกรอบ ดูอันนี้ดู skill ล้วนๆนะครับ อ่ะดู skill ล้วนๆนะฮะ ว่าอะไรออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ นี่เห็นไหม มันต้องออกเร็ว ขั้นต่ำคือ สองจุดเจ็ด วินะ ถ้า สองจุดเจ็ด วิมีโอกาสผ่านสูงมากๆครับ เพราะว่า skill active ทันนะ พอไล่ skill พอใช้ skill ปุ๊บ มันไม่ต้องไล่ก็จริง แต่ว่าต้องรอ active ด้วยนิดนึง นะ คือจังหวะ skill ดีจัดๆอะ ทั้งเบรกทั้งใบนี่โอ้โหครบครันครบเครื่องมากๆ ประมาณนี้เลยนะครับ นะสำหรับ ตัว Sandman ไฟ สี่ตัวด่านที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon SetUp Mountain ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะ อยากให้ผมพาจัดสกิลแบบไหน พาไปลุยด่านไหน ตรงนี้ผ่านยังไงสามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับ มาที่วันแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ